DGA หรือสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล ได้จัดโครงการ DIGI Data Camp Season สาม ค่ายสานฝันปั้นอัศวินข้อมูลภาครัฐ เพื่อจัดฝึกอบรมการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกให้แก่บุคลากรภาครัฐทั่วประเทศ ถือเป็นการส่งเสริมและพัฒนาความรู้ในการเสริมสร้างความสามารถด้านข้อมูล เพื่อเฟ้นหาอัศวินข้อมูลภาครัฐ ในการขับเคลื่อนหน่วยงานรัฐไปสู่การเป็น Data Driven Organization กับโครงการ DIGI Data Camp Season สาม ในครั้งนี้ค่ะ
ข้อมูลเปิดภาครัฐเป็นข้อมูลของหน่วยงานภาครัฐที่อยู่ในรูปแบบ Digital สามารถเปิดเผยสู่สาธารณะหรือเปิดเผยให้ประชาชนเอาไปใช้ประโยชน์ได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องขออนุญาตและไม่มีค่าใช้จ่าย ในการใช้ประโยชน์จะเป็นการเอาไปเผยแพร่วิเคราะห์พัฒนาโปรแกรมเป็นเครื่องมือต่างๆ ตามความสนใจของประชาชนได้ ทาง DGA เรามีเว็บไซต์ที่รองรับการเปิดเผยข้อมูลภาครัฐที่ชื่อว่า data dot go dot th ปัจจุบันมีหน่วยงานภาครัฐเอาข้อมูลมาเปิดเผยแล้วกว่า หนึ่งหมื่น ชุดข้อมูล และมีจำนวนการเข้าถึงการเข้าใช้ในเว็บไซต์นี้กว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านครั้ง รวมถึงมีการดาวน์โหลดชุดข้อมูลเปิดไปใช้ประโยชน์แล้วกว่า สี่แสน กว่าครั้ง เป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของการส่งเสริมและสนับสนุนในเรื่องของ Open Government ผ่านการผลักดันให้หน่วยงานภาครัฐมีการเปิดเผยข้อมูลออกมา รวมถึงชุดข้อมูลเปิดที่เราได้รับความร่วมมือจากสปสช.ได้แก่ชุดข้อมูลการใช้สิทธิรักษาพยาบาลของประชาชนชุดข้อมูลนี้สามารถจะบ่งชี้ถึง Demand Supply ทางด้านสาธารณสุข ไม่ว่าจะเป็นโรคที่ประชาชนเจ็บป่วยมากเป็นอันดับต้นๆ ตัวยาที่ใช้ทำให้เรารู้ว่าเราควรจะต้องนำเข้าหรือผลิตยาตัวไหนมากเป็นพิเศษ หรือบุคลากรทางการแพทย์ทางโรงเรียนแพทย์ต่างๆ ควรจะต้องผลิตบุคลากรทางการแพทย์ที่เชี่ยวชาญประเภทไหน รวมถึงนักลงทุนต่างประเทศดูเป็นข้อมูลได้ว่าหากจะต้องมาตั้งโรงงานผลิตอุปกรณ์ทางการแพทย์ ควรจะผลิตอุปกรณ์ทางการแพทย์ประเภทใด รวมถึงภาคเอกชน อย่างเช่นบริษัทประกันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชุดข้อมูลที่เรามีความร่วมมือให้เปิดเผยออกมา ก็คงต้องมีการสนับสนุนส่งเสริมให้หน่วยงานอื่นๆ ที่มีชุดข้อมูลที่สำคัญให้ความร่วมมือในการเปิดเผยออกมาให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์ด้วย เพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนให้หน่วยงานภาครัฐสามารถจะใช้ประโยชน์จากข้อมูลเปิดเหล่านั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราจึงได้มีการจัดโครงการ DIGI Data Camp Season สาม ขึ้น เพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนให้หน่วยงานภาครัฐสามารถจะใช้ประโยชน์จากข้อมูลเปิดภาครัฐได้ เราจึงได้จัดโครงการ DIGI Data Camp ขึ้น ซึ่งเป็นการจัดมาอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ สาม แล้ว ตัวอย่างผลงานจากการประกวดในปีที่ผ่านมา เช่น เจ้าหน้าที่จากกรมปศุสัตว์ได้เอาชุดข้อมูลปริมาณน้ำนมไปวิเคราะห์ จัดทำเป็นแดชบอร์ดที่สามารถจะแสดงถึง Demand Supply ของตลาดในเรื่องของการบริโภคน้ำนม เทียบกับการผลิตน้ำนมที่ได้ในแต่ละปี ทำให้สามารถจะบริหารจัดการ Demand Supply ได้อย่างเหมาะสมค่ะ ผู้ที่สมัครเข้ามาประกวดในโครงการนี้จะได้รับการอบรมเกี่ยวกับการวิเคราะห์ข้อมูล การใช้เครื่องมือในการวิเคราะห์ข้อมูล รวมถึง การใช้ประโยชน์จากข้อมูลเปิดภาครัฐไปพัฒนาเป็นนวัตกรรมบริการสู่ประชาชนได้ค่ะสำหรับเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานภาครัฐที่สนใจโครงการนี้สามารถสมัครได้ฟรีตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนได้ที่ ดี จี เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าโครงการ DIGI Data Camp Season สาม ค่ายสานฝันปั้นอัศวินข้อมูลภาครัฐที่ทาง DGA ได้จัดทำโครงการนี้ขึ้นมา เพื่อเล็งเห็นความสำคัญของการเปิดเผยข้อมูลที่มีส่วนช่วยยกระดับการบริการของรัฐที่เป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนการส่งเสริม และสร้างวัฒนธรรมการใช้ข้อมูล ในการนำภาครัฐไปสู่การขับเคลื่อนด้วยข้อมูลมากขึ้น ถือเป็นการกระตุ้นให้เกิดหน่วยงานต้นแบบที่ดี ในการเปิดเผยข้อมูลภาครัฐที่มีคุณภาพ